ครับ วันนี้มาซื้อหอมแดงครับผม เราขึ้นรถเลยครับ มีกระเทียมด้วยนะครับ กระเทียม หอมแดงครับ หอมแดง ครับ ดูได้นะครับ กระเทียมครับ กระเทียม หอมแดงก็มีครับ หอมแดง ครับกำลังขึ้นของนะครับ น้องแซมมันอยากอยู่หันไอ้ <laughs> ว่าอยากไปหมองอื่น ครับกำลังขึ้นของนะครับ ครับ กระเทียมครับ เยอะครับกระเทียม นี่กระเทียมหล่นนะครับ กำลังขนไป นั่นคือกระเทียมครับ ครับ มีหอมปึงด้วยนะครับ สิบสามบาทครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ